พูดถึงอาร์เซนอลมาผมก็บอก
ไปย้ายข้างด่าลิเวอร์พูลเปลี่ยนข้างไม่ใช่
ไม่มันเบื่ออาร์เซนอลไงที่แบบไม่มีแชมป์มาแล้ว7
อ่า
ปีอยู่แมนยูดีกว่าฤดูกาลนี้เป็นไงฤดูกาลแรกได้ลุ้นแชมป์เลย
ไม่ไอเรื่องการยิงเนี่ย RVP เขาเป็นคนยิงเก่งมาตั้งแต่อยู่กับอาร์เซนอลแล้วฤดูกาลที่แล้วเขาก็เป็นดาวซัลโวพรีเมียร์ลีก
อืม
นะเพราะฉะนั้นไม่เกี่ยวต่อให้เขาจะย้ายไปอยู่ลิเวอร์พูลเขาก็อาจจะยิงเก่งขึ้นมาก็ได้
ลิเวอร์พูลมีส่วนเลยแล้วไม่เอาพอเราเลิกระหว่างอาร์เซนอลกับลิเวอร์พูลเราเลิก
เออ ดูออกนอกไปทาง
นี่เหมือนนี่
ท้ายตารางแล้วนะจากบนตารางเนี่ย
ตอนแมนเชสเตอร์ดาร์บี้นะเหมือนตอนอาร์เซนอลลิเวอร์พูลไงไม่รู้
เออ
นะกองของผมก็มีโรบินฟานเพอร์ซี่
ครับ
กองหน้า Flying Dutchman ครับที่พร้อมที่จะถล่มประตูทุกทีมที่ขวางหน้าเขา
อืม
แล้วเราไปชมความเก่งกาจของโรบินฟานเพอร์ซี่กันครับ
ครับ
So when you see me flying by the planet's moon, you don't need to explain if everything's changed. Just know I'm just like you. No need to be sad. It really ain't that bad. It's the colors you have. No need to be sad. You still got your hair. It's the colors you have. No need to be sad. It really ain't that bad. It's the colors you have. No need to be sad. You still got your hands. So I am a man, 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 up, up in the air. And I float around, round, round, round this town, town, and no, I shouldn't care. So when you see us there, there out in the open road, you don't need to.
เป็นไงล่ะครับความยอดเยี่ยมของโรบินฟานเพอร์ซี่ อีชาย
ไม่เขาเยี่ยมอยู่แล้วคือผมจริงๆแล้วผมเห็นโรบินฟานเพอร์ซี่ตั้งแต่ วันแรกที่เขาย้ายมาเล่นในพรีเมียร์ลีกเลยนะย้ายมาจากเฟเยนูร์ดนะครับย้ายมาอยู่กับอาร์เซนอล
เป็นฉายาเดนิสเบิร์กแคมป์อีกคนหนึ่ง
ตอนนั้นมาติดคดีข่มขืนมาด้วยนะ
เนี่ยนักเตะแมนยูติดคดีข่มขืนขี้โกงซื้อกรรมการสุดยอดล่ะ
เก๋ไง เออ
ไม่จริงๆตอนโรบินฟานเพอร์ซี่ย้ายใหม่ๆอ่ะมีคดีข่มขืนผู้หญิงติดมาด้วยแต่ว่า
นึกว่าข่มขืนผู้ชาย
สุด ไม่ใช่แล้วสุด
ไอ้นี่ของผมเนี่ยโรบินฟานเพอร์ซี่ลืมตัว
นี่ผมกำลังด่าคุณอยู่เนี่ย
เออ
แล้วสุดท้ายเนี่ยก็เหมือนกับว่าเคลียร์ทุกอย่างได้นะครับก็
อืม
ยัดเงินไป
เลยไม่มีปัญหาอะไรอันนี้เรื่องนี้ผมไม่รู้ตื้นลึกหนาบางนะครับแต่ว่า
ตามภาษา
คุณเอามานะคะ
ก็เป็น
คุณต้นเอามานะทำไมดูแบบยำของตัว
นักเตะที่
ใช่
นักเตะที่ยิงประตูเก่งๆก็ไม่แปลกอะไรที่จะต้องมีคดียิงประตูคนอื่น
เอง อ่า
ใช่ป่ะ
ใช่
อย่างเช่นโรบิเวนรูนี่ก็เป็นแมนยู
ใช่
อ่า
นี่ชอบ อ๋อแมนยูนี่จอมยิงนี่หว่า
ตอนยิงประตูชาวบ้าน
แรงกิ๊กอย่างนี้
โอ้โหแรงกิ้งนี่หนักเลยนะ หนักเลย
<laughs> ครบเลย
แต่ละคน
ครบเลยมาชอบยิงทั้งนั้นเลย
ใช่เป็นทีมเจ้าชู้นะแมนยู
ประตูตัวเองประตูชาวบ้านประตูเพื่อน
ใช่ ประตูหลัง <laughs> แรงกิ้งนี่แบบ
ประตูหลัง
เออ
น้องอะไรนะเมียน้องก็ไม่เว้น
น้องเขย น้องสะใภ้ปะ
น้องสะใภ้ก็ไม่เว้นเนี่ย
น้องเขยก็ไม่ไหวนะคะ
เป็นทีมเจ้าชู้แมนยูเป็นทีมเจ้าชู้เพราะอะไรรู้ไหม
เออเพราะอะไรคะ
มีกิ๊ก
เออ แค่นี้นะคะ
แต่พอดีกิ๊กแก่มากนะ
ใครครับเหนียงยานวิ่งโอ้โห
ถ้าคุณบอกว่าคุณมีกิ๊กนี่กิ๊กคุณแก่มากเลยนะฮะ
ใช่ แล้วไม่ใช่อาร์เซนอลดิแมนซิตี้ใช่ไหม แมนซิตี้
เริ่มหลงทางเริ่มหลงทาง
ก็มีนักเตะที่นั่นแหละอย่างที่บอกว่าไปฟาด ลูกของดิเอโก้มาราโดน่า
อันนั้นเขาเป็นแฟนเขาแต่งงานกันเป็นเรื่องเป็นราวมันก็ไม่แปลก
ใช่
อืม
มันก็ไม่แปลกเป็นเรื่องธรรมดาทีอเล็กซานเดร์บราโตมันยังไปเอาลูกประธานมิลานมา
<laughs> ปาร์ตี้นะ
มัน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรู้สึกเหมือนมันไม่ใช่รายการแบบว่า
หรือลาอูกอนซาเลสมันยังไปเอาลูกประธานเรอัลมาดริดมาเลยมันเป็นเรื่องปกติอยู่
เออใช่
เออ
แล้วอันนี้มันเป็นเรื่องปกติ
เริ่มดูเป็นแบบว่าขุดคุยอันนี้นะคะเป็นเกี่ยวกับช่อง
gossip
เออก็สิบ
เป็นข่าว gossip ใช่ไหม
แขนไม่ยอมกันนะ
เริ่มไม่ใช่
เป็นไงเห็นแมนซิตี้กับแมนยูเมื่อกี้มาดู
ขุด
key man กันแล้วไอเกโร่กับ
อ่ะ
RVP
อืมอาจจะแค้นส่วนตัวลึกๆอะไรเงี้ยแต่ว่าจริงๆแล้วก็ต้องแบบว่า
แต่ถ้านับจริงๆก็บอกผู้หญิงจะชอบ RVP เยอะกว่านะเพราะ
อ่ะ
อื
RVP เขาเป็น
ม เขาดู
ผู้ชายรูปหล่อเป็น
อ่าใช
โอ้โหกูนาเกโร่ก็หล่อนี่ทำไมเรามาแลกกันอย่างนี้เนี่ย
่ อ่ะคือสุดท้ายก็อวยกันเองอะไรเงี้ยอ้าวเป็นเสมออะไรอย่างงี้ได้ไหมคะ
อ่า หล่อทั้งคู่เหมือนเราสองคนเราก็หล่อทั้งคู่อันนี้หล่อ
ไม่ได้รายการนี้
อืม
สกปรกนี้หล่อสะอาดนะครับ
โธ่
<laughs>
ผมไม่ได้หล่อสกปรกอย่างผมว่าเรียกหล่ออร่อยหล่ออิ่มเอิบ
อืม
หล่ออิ่มเอิบ
อิ่มมานานอิ่มมานาน
ใช่ดู เอออิ่มจริง
แซวเล่นแซวเล่น
ดู
อ้วนล่ำปั้มง่ายอะไรเงี้ย
อ
อ๋อ
เนี่ยผมเป็นอย่างงี้
ืม
อ่ะก็ได้ยอมแล้วกันเรื่องนี้ผมหล่อสู้เขาไม่ได้
ประมาณนั้น <laughs>
ค่ะ
<laughs> ก็เป็น
นี่ครับ
key man ของทั้งสองทีมนะครับระหว่างฝ่ายแดงกับฝ่ายสีน้ำเงินนะว่างั้นแหละ
ใช่
ค่ะ
บลูสีฟ้านะ
วันนี้ชัดเจนเลยนะวันนี้ชัดเจนว่าเป็นแดงกับน้ำเงินมันก็เหมือนเวทีมวยที่
ครับ
เออใช่
มันมีสองฝั่งนะครับเพราะฉะนั้นผู้ตัดสินก็ต้องคอย
ห้ามทับ
ห้ามทับตลอด
ไม่ใช่ห้าม
ใช่นี่ผมใกล้จะโดนยุติการชกแล้วเนี่ยดูทรง
ใช่ <laughs> คิ้วคุณเริ่มแตกอะ
ครับ <laughs> เลือดอาบไหลมานี่
นะครับคิ้วคุณแตกนะ แต่ว่ายังต่อยได้อยู่ยังต่อยได้อยู่นะ
สู้ต่อยังไงยกสุดท้ายเราต้องสู้
ขอดูหมัดสุดท้ายหน่อย
อ่ะ
ค่ะ
หมัดสุดท้าย
ครับ
นะครับกับความพร้อมของ11ผู้เล่นตัวจริง
อ่ะ
นะครับกับความพร้อมของ11ผู้เล่นตัวจริงไปดูนะครับว่า11ผู้เล่นตัวจริงของทั้ง2ทีมในสุดสัปดาห์นี้นะครับจะมีใคร โรเบโต มันชินีกุนซือของทีมเรือใบสีฟ้ามีปัญหาหนักใจทีเดียวครับเพราะว่ามีผู้เล่นบาดเจ็บในหลายตำแหน่งนะครับโดยผู้รักษาประตูเนี่ยยังไว้ใจโจฮาร์ทได้ครับยังไม่มีอาการบาดเจ็บอะไรนะครับโจฮาร์ทน่าจะเป็นตัวหลักในเกมนี้ในขณะที่แผงกองหลัง4คนนะครับแก่คริชชี่นะครับยืนเป็นตำแหน่งแบ็กซ้ายนะครับส่วนแบ็กขวานะครับคาดว่าไมคอนน่าจะได้ลงเป็นแบ็กขวาตัวจริงนะครับในขณะที่คู่เซนเตอร์ฮาล์ฟครับมาเตียนาตาซิสกองหลังดาวรุ่งได้ลงเล่นบ่อยครั้งนะครับในช่วงที่ผ่านมาเกมนี้น่าจะเป็นอีก1เกมครับโดยจะทำให้โจยองเลสคอตไปนั่งในมานั่งสำรองนะครับส่วนกองหลังตัวหลักอย่างแวงซองคอมพานีก็จะกลับมายืนเล่นในเกมนี้ได้อย่างแน่นอนครับมิดฟิลด์ตรงกลาง4คนนะครับ แมนเชสเตอร์ซิตี้จะใช้ซามินัสรียืนเป็นริมเส้นฝั่งซ้ายนะครับในขณะที่ริมเส้นฝั่งขวาเจมมิลเนอร์มีปัญหาการบาดเจ็บแต่คาดว่าไม่น่าจะมีปัญหาอะไรครับเพราะว่าเป็นไปได้ที่ดาบิดซินบาเนี่ยจะขยับไปเล่นในตำแหน่งริมเส้นฝั่งขวานะครับส่วนแผงกองกลางเนี่ยปาโบล ซาบาเลต้าที่ไม่ได้เล่นในแบ็คขวาอาจจะได้โยกมาเล่นแทนนะครับตรงตำแหน่งแทนที่กองกลางร่วมกับโดยต้องแย่งพื้นที่กับแกเรตแบร์รี่แล้วก็คาบี้กาเซียนะครับในขณะที่กองกลางตัวยืนพื้นอย่างยายาตุเร่ยังจะได้ลงเล่นเป็นตัวจริงในเกมนี้อย่างแน่นอนนะครับส่วนคู่หน้าเนี่ย ทางด้านของมันโชไม่มีปัญหาในการเลือกเลยนะครับทุกคนหายกลับมาครบกันหมดแล้วไม่ว่าจะเป็นเอดินเชโกมาริโอบาโลเตลลี่เซคิโออาเกโรและคาร์ลอสเซเวสแต่เชื่อว่าเกมนี้เตเวสกับกุลจะยืนจับคู่กันเพื่อลงยิงประตูแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับผม
ส่วนความพร้อมของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันก็เริ่มที่จะไม่มีปัญหาการบาดเจ็บของผู้เล่นในทีมนะครับมารบกวนมากกว่าเดิมนะครับจะมีก็แค่นักเตะอย่างอันโตนิโอวาเลนเซียนะครับหลุยส์นานี่ซึ่ง ไม่น่าจะได้ลงสนามในเกมนี้นะผู้รักษาประตูนะครับจะสลับมาใช้ดาบิด DKR นะครับยืนเฝ้าเสาในเกมนี้นะครับแผงหลัง 4 คนนะครับก็จะกลับมาให้โอกาสราฟาเอลดาซินวานะครับอีกครั้งในตำแหน่งแบ็คขวาส่วนแบ็คซ้ายนะครับปาติสเอฟรานะครับจะยืนประจำการทางฝั่งนี้นะครับคู่เซนเตอร์ฮาล์ฟนะครับเป็นการจับคู่กันของ2ประกันหลังนะครับอย่างริโอเฟอร์ดินานด์จับคู่กับจอห์นนี่อีแวนนะครับส่วนแดนกลางนะครับคู่กองกลาง2คนนะครับก็จะใช้ความเก๋าของพอสโคนะครับคุมแดนกลางร่วมกับพึ่งงานอย่างดาเรนเฟชเชอร์นะครับปีกขวานะครับใช้แอชลีย์ยังนะครับก็เดินเกมทางริมเส้นนะครับส่วนปีกซ้ายอาจจะใช้แดนนี่เวลเบกนะครับถอยต่ำลงมาลากเลยทางริมเส้นฝั่งซ้ายนะครับกองหน้าตัวต่ำนะครับใช้เวนรูนี่นะครับก็ถือว่าฟอร์มกำลังดีในช่วงนี้ส่วนกองหน้าตัวเป้าแน่นอนครับกองหน้าที่ยิงประตูสูงสุดให้กับทีมณตอนนี้โรบินฟานเพอร์ซี่ครับ
หลังจากที่บอกว่าดูโอ้โหนะคะว่าทั้งฝั่งของแมนเชสเตอร์ซิตี้แล้วก็แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแล้วแบบพอดูตัวเตะจริงๆแล้วมันรู้สึกว่าแบบเลือกลำบากนะจริงๆแล้วถึงจะไม่ได้ชอบแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอยู่แล้วแต่ว่ารู้สึกเหมือนแบบว่าทั้งในเรื่องของประวัติศาสตร์ของเขาที่เขาภาคภูมิใจ <laughs> แล้วก็ทั้งในเรื่องของแบบว่า
มีกัดด้วยนะ <laughs> มีกัดด้วย
ไม่ใช่จริงๆจริงๆคือเขาดูเป็นคนแบบเป็นทีมที่ต้องชมเซอร์จริงๆอะว่าเขาทั้งปั้นทั้งแงะทั้งงัดออกมา
แงะด้วย
คือเฟอร์กี้บางทีก็เก่งเกินไปนะครับ
เออ ใช่อะ
เก่งเกินไปใกล้แล้ว
เก่งเกินไปเก่งจนหน้ามันไส้อะเก่งจนแบบ
อยากให้มันตายคาเก้าอี้เหมือนกันนะ
เฮ้ยคุณเป็นแมนยู
อ๋อ
อ๋อ
อยู่
อ่ะ
คุณเป็นแมนยู
โทษ
ไม่ได้ไม่ได้เอ้ยแต่หนูว่าจริงๆแล้วเขาก็อาจจะได้ตายค่ะเก้าอี้จริงๆเขาคงไม่
อยู่
โทษ
ปล่อย
คือถ้าเทียบกึ๋นจริงๆอ่ะโรเบโตมันชินี่กับเฟอร์กี้ผมยังยอมรับว่าเฟอร์กี้ดีกว่านะ
ใช่
อืม
แต่ถ้าเทียบกำลังนักเตะผมยังมองว่าแมนซิตี้ดีกว่า
นี่กองหลังมีอยู่คนหนึ่งอะไร
เมื่อกี้ได้ยินในตอนไอความพร้อมอะไรนะ อะไรนะพึ่งงาน
พึ่งงาน
พึ่งงานพึ่งงาน
ดาเลเฟเชอร์
ใช่
โอ้โหผมว่าเป็นพึ่งป่วยมากกว่ามั้งดาเลเฟเชอร์เนี่ย
หายแล้วเพิ่งหาย แหมของแมนซิตี้ก็มีอะไรไอ้น้ำยาล้างหน้าแลคตาซิดอะไรนะเป็นกองหลัง
<laughs>
อ่ะ
เขาชื่อนาสสิทธิ์เขาเป็นกองหลังที่แลกมากับเซฟานซาวิชของฟิออเรนติน่า
เออ อืมชื่อเหมือนน้ำยาล้างหน้านะ
อืม
เอาเล่นดีกว่าผมว่าเล่นดีกว่าจอยอีเวนของคุณนะ
จะบอกว่าไอ้น้ำยาล้างหน้ามันมีคนเอาไปล้างจริงๆนะ จริงเพื่อนหนู
เคยล้างมาแล้ว
เปล่าเพื่อนด้วยความโง่หรือความอะไรของมันก็ไม่รู้หยิบขึ้นมาล้างหน้าแล้วค่อยถามว่ามันคือน้ำยา
เยี่ยมอ่ะผู้ชายด้วย
แลคตาซิดไม่คล้ายๆกับ
ดูแลเพื่อนต้องเป็นผู้ชาย
ผู้ชาย
ใช่
ด้วย
ใช่
แลคตาซิดมันคล้ายๆกับแลคตาซอยแหละกินได้เหมือนกันใช่ครับ
เอาไว้กินไว้วันหลังเดี๋ยวซื้อมาฝาก
เอาละครับก็ทั้งหมดที่ผ่านมาเนี่ยเป็น
อ่า
ค่ะ
เรื่องราวของเกมแมนเชสเตอร์ดาร์บี้ซึ่ง
ใช่
อีกสักครู่เนี่ยฟองเบียร์ต้องตัดสินละ
ค่ะ
ใช่โดยแมนยูเนี่ยก็ทุ่มไปหมดแล้วไม่รู้จะ
ฮะ
หาอะไรทุ่มไปหมดหัวใจแล้วแหละ
ในเกมกีฬายังมีแพ้มีชนะมีเสมอ
อ่า
มีโกงนะครับ
ใช่ค่ะ
แต่รายการนี้ไม่มีเสมอนะฮะ
ไม่มีเสมอห้ามเสมอมวยคาดเชือกอ่ะถ้าไม่น็อกก็คือเสมอกัน
อ่า
ไม่มีเสมอมีแต่ตายหรือไม่ตาย
แต่นี่ไม่มี ใช่
แค่นั้นเองโกงหรือไม่โกงไม่รู้โกงหรือไม่โกงไม่รู้อันนี้เราไม่รู้
ใช่ เพราะเราโกงกันมาจนเป็นกิจวัตรแล้ว
<laughs> เพราะว่า ใครก็โกงกันได้ทั้งนั้น
ครับ
ค่ะ
นะครับผมเชื่อว่าบนโลกใบนี้การโกงอยู่รอบตัวเรา
ใช่ไม่โกงอยู่ไม่ได้นะสมัยนี้
<laughs> กติกาง่ายๆเลยนะครับกติกาง่ายๆเลย
ค่ะ
ครับ
นะครับกติกาง่ายๆเลยก็คือเดี๋ยวเราสองคนจะให้ฟองเบียร์เลือก
ครับ
อ่าค่ะ
นะครับโดยการยื่นมือออกมาฟองเบียร์วางมือที่มีมือของใคร คนนั้นเป็นผู้ชนะ
ให้น้องเขาดูสคริปต์ยังว่าต้องเลือกแมนซิตี้
อะไรเฮ้ยมันไม่มีสคริปต์นี่ผมบอกคุณผู้ชมก่อนผมไม่เค
เอาไม่มีเหรอ
มีการ discredit กันก่อนเรื่องด้วย
ยนะ
ไม่มีเหรอ
อ่า
ผมไม่เคยตั้งแต่ไม่งั้นเนี่ยถ้าผมมีสคริปต์นะคุณไม่มีทางได้คะแนนถึง5คะแนนหรอกคุณจำไว้เถอะจริงๆ
เขาใช้พลังอำนาจ
เออใช้อำนาจมากเลยอ่ะ
มาถึงขนาดนี้คุณไม่มีทางถึง5คะแนนหรอก
นี่ผมเดินเข้ามานี่ผมยังไม่รู้สึกว่าผมจะชนะเลยไม่มีมุมไหนเลยเนี่ย
จริงๆ เนี่ยคุณต้องรู้จักอย่างนี้บ้างผมเคยรู้สึกแบบนี้เหมือนกัน
อ๋อเอาคืนว่างั้น
ผมเคยรู้สึกแบบนี้เหมือนกันบางครั้งเราก็ต้องรู้สึก จนตรอกบ้าง จริงๆเดี๋ยวฟองเบียร์ต้องเลือกแล้วครับเดี๋ยวฟองเบียร์ต้องเลือกแล้วนะครับ
ค่ะ
หันหน้าไปจริงๆเราไม่ต้องหันหน้าก็ได้นะ
หันหน้าไปไหน
<laughs> ยื่นมือออกมา
อ๋อนึกว่าหันหน้ามอง
ให้น้องเขาเลือกซะดีๆ
เออ มองตาอย่างนี้เลยว่ะ
อย่าเดี๋ยวเขาไม่กล้าเลือกสิ้
มอง มองตากันรู้ใจแล ว
อ่ะ
เดี๋ยวน้องเขาไม่กล้าเลือก
เลือกใคร วางขาหน้าไว้ที่คนนั้น
<laughs> โอ้นี่เห็นป่ะเขา
ไม่ นอกจากว่าจะ อยู่ฝั่งที่ไม่ควรจะเลือกแล้วยัง
ยังจิกกัดตลอดเวลาอีก
อ๋ อ
คนอย่างนี้สมควรเลือกไหม
พอแล้วพอแล้วแค่นี้เขาก็เลือกพี่แล้วแหละพอแล้วแค่นี้เขาก็เลือกพี่แล้ว
หันหน้าไปทางโน้นนะครับเดี๋ยวพี่นับ1 ถึง 3ฟองเบียร์วางมือที่มือของใครคนนั้นนะครับ แล้วก็ ว่ากันอีกที นะครับ
พี่ต้นจะตายไหม
เอาเร็ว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 
อะไรใช่ไหมคะ
เอาเลยครับหนึ่ง
เอาเลยครับ
สองสามเงียบ
ไอ้เหี้ย
เสียใจด้วยนะ
อุ้ย ดีใจตอนแรกนึกว่าจับนี่ดีใจเฮ้ยเราชนะได้ยังไงวะหันมา
เอ๊
หลุด
เป็นไปตามคาดนะครับท่านผู้ชม
มันแน่นอนอยู่แล้ว
ก็ผมก็รู้สึกอย่างนั้นอยู่แล้วแหละมันไม่ใช่เรื่องน่าแปลกใจ
คือคุณแพ้ตั้งแต่หน้าประตูแล้ว
ใช่ครับ
เดินเข้ารายการมาบอก
คุณแพ้ตั้งแต่หน้าประตูแล้ว
ผมเป็นคนแพ้แต่ปากอ่าวแล้วครับพี่
ไม่ดีมั้งคะ
วันนี้นะครับหมดเวลาของรายการโม้ มันฮาเดอะวิวทางสถานีโทรทัศน์ดาวเทียม SMMTV แล้วนะครับก็กลับมาพบกับเราได้ใหม่
ใช่
วันศุกร์หน้านะครับเดี๋ยวมาดูกันว่าจะเป็นคู่ไหน
ใช่
และ Ref Girl ของเราจะน่ารักขนาดไหนวันนี้น่ารักมากนะครับวันนี้น่ารักมากฟองเบียร์น่ารักมากนะครับขอบคุณด้วยนะครับแล้วก็ขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านนะครับที่ติดตามมาอย่างที่บอกไว้นะครับว่าผลการแข่งขันในรายการของเรา
ค่ะ
ครับ
ไม่เกี่ยวอะไรกับผลการแข่งขันจริงนะครับ
ใช่อย่ามาโทษเรานะ <laughs> ไม่เกี่ยวนะ
<laughs> นะครับแล้วก็อะไรก็ตามที่เราล่วงเกินไปขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยวันนี้ผมคม
ครับ
Atikom Phukowluan ครับ
ผมต้นสิทธิพรร้องวิเชียรครับ
และน้องฟองเบียร์ Ref Girl ของเราลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
I got my head checked by a jumbo jet.